ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
เฮ้ย อย่าส่งเสียงดังดิวะเปิดประตูดิ
เฮ้ย นั่นมันไอ้แก๊งลักเด็กนี่นา ไม่ได้การละ เฮ้ย ไอ้พวกนี้ นี่พวกแกจะทำอะไรเด็กอะ ดูจากสารรูปแล้วเนี่ยคงเป็นแก๊งลักพาตัวใช่ไหม
ช่วยหนูด้วยหนูกลัว
อ้าวหนู ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ พวกพี่สองคนคุยดีๆแล้วนะ
พูดดีเหรอ ที่ฉันเห็นเนี่ย คือพวกคุณเนี่ยเป็นคนลักพาตัวเด็กคนนี้ต่างหาก
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณ เด็กคนนี้มันร้ายกว่าที่คุณคิดอีก
นี่น้อง เลิกทำตัวน่าสงสารได้ละเอาเงินมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย นี่ ถึงขนาดไถเงินเด็กเลยเหรอ ฉันจะแจ้งตำรวจ
นี่คุณ ไอเด็กเนี่ยมันขโมยเงินเราไปต่างหากไม่เชื่อคุณก็ลองค้นตัวมันดูดิ
เปล่านะคะ หนูไม่ได้ทำนะคะ
มิลิน เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
พี่ดาวพวกเขาจะจับหนูอ่ะหนูกลัวมาก
นี่พวกพี่ทำอะไรน้องสาวหนูอ่ะ
เธอมาก็ดีแล้ว นี่ น้องสาวของเธอเนี่ยขโมยเงินของพวกฉันไปเธอจะรับผิดชอบยังไง
นี่พี่อย่ามาใส่ร้ายน้องหนูนะเด็กตัวแค่นี้จะไปทำแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
นั่นสิ ฉันว่าพวกคุณรีบไปดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้น ฉันจะถ่ายคลิปประจานพวกคุณในโซเชียลว่าคุณทำร้ายเด็ก
อ้าวเฮ้ย ไงมันใส่ร้ายกันงี้วะ
ไม่ไปใช่ไหม ฉันถ่ายแล้วนะ
เออ ไปก็ได้เว้ย แต่คุณก็ระวังตัวของคุณไว้ดีๆล่ะ ไปเว้ย
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ช่วยพวกหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะไป เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้าน
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกหนูอ่ะเดินกลับเองก็ได้บ้านหนูอยู่ตรงนี้เองค่ะ
อ๋อ โอเคงั้นพี่กลับแล้วนะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่อีกครั้งนะคะ
ขอให้กลับบ้านดีๆนะคะ
จ้ะ
ได้มาแค่นี้เหรอ จะพอยักไส้หาเลยวะ อุ้ย แกล่ะได้มาเท่าไหร่ โอ้ย แกก็ไม่ได้เรื่องเลย ไปทั้งวันได้มาแค่เนี้ย ทำไมกูถึงมีลูกโง่ๆพวกแกวะ
เดี๋ยวหนูไปหางานทำไงแม่
อย่างแกอะจะไปทำอะไรได้ ตามร้านอาหารเหรอชั่วโมงละ30 บาท40 บาท มันไม่พอกินเว้ย
พี่ดาว
แม่หนูขอร้องล่ะหนูกับน้องอ่ะไม่อยากทำเรื่องแบบนี้จริงๆนะ
ฮะเดี๋ยวนี้กล้าเถียงฉันเหรอกล้าขาดฉันเหรอ โตแล้ว
แม่อย่าตีพี่ดาวนะแม่ อย่า
พรุ่งนี้นะ ถ้ายังหาเงินไม่ได้แค่เนี้ยเจ็บตัวแน่ อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดท้องอ่ะปวดท้องโอ๊ย
น้องน้อง น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ๊ยปวดท้องมากเลยค่ะพี่ โอ๊ย
ปวดตรงไหนคะ
โอ๊ยปวดตรงเนี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่โทรแจ้งโรงพยาบาลให้นะ
เออ ไม่ต้องค่ะ หายแล้ว
ฮะ
เออ อยู่ดีๆก็หาย ขอบคุณนะคะพี่ มิลินกลับบ้านกันเถอะแม่คงรอนานแล้วอ่ะ
อ้าว น้องสองคนที่พี่เจอเมื่อวานนี่จะรีบไปไหนกันเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่คือวันนี้พวกหนูรีบอะค่ะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อเหรอ พอดีว่าพี่มีเรื่องอยากคุยด้วยอ่ะ ใช้เวลาไม่นานหรอก เมื่อวานกระเป๋าเงินพี่หาย ไม่รู้ว่าน้องสองคนเห็นหรือเปล่าจ๊ะ
เออ ไม่นะคะไม่เห็นเลยค่ะ
เอ๊ะ สงสัยจังเลยเนาะ ว่ากระเป๋าเงินของฉัน มาอยู่ในกระเป๋าน้องได้ยังไง เอ๊ะ เมื่อวานที่เธอเจอเด็กสองคน กระเป๋าเงินเธอก็หายใช่ปะ
ใช่ ขอบใจแกมากนะที่ทำตามแผน ไง มีอะไรจะสารภาพไหม
เออนี่พวกพี่เป็นเพื่อนกันเหรอคะ เออคือ พวกหนูขอโทษนะคะ อย่าเอาเรื่องพวกหนูเลยค่ะ
ที่พวกหนูต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า
พี่เห็นหมดแล้วแหละ
คุณก็ระวังตัวไว้ดีๆล่ะ
เอายังไงดี
พี่ดาวเราจะเข้าคุกแล้วเหรอ
พี่คะ พวกหนูไม่ได้อยากทำเลยนะคะ แต่ว่าพวกหนูไม่มีทางเลือกจริงๆอะ
พี่ดาวถ้าเรากลับบ้านมือเปล่าแม่ต้องทำร้ายเราแน่ๆ
ไม่ต้องห่วง งั้นเอาแบบนี้ละกัน
ทำไมวันนี้กลับมาช้าจังวะ ไหน ได้มาเท่าไหร่
ไม่ได้สักบาทค่ะแม่
พวกหนูไม่ทำแล้วค่ะแม่
อะไรนะ สงสัยเมื่อวานโดนตีน้อยไปใช่ไหม ได้ เดี๋ยววันเนี้ยจะสั่งสอนให้หลับจำเลยมานี่
หยุดนะ
นี่แกเป็นใคร มายุ่งเลยเรื่องครอบครัวฉัน
ก็ลูกคุณอะขโมยกระเป๋าเงินฉันไป
เออแล้วไงอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อยนึง
นี่คุณรู้ตัวไหมคะ ว่าการที่คุณสอนให้ลูกทำเรื่องไม่ดีเนี่ย อนาคตเด็กโตมา เขาจะอยู่ในสังคมลำบากนะคะ
ก็นี่มันลูกของฉันอ่ะฉันจะสั่งสอนนี่ก็เรื่องของฉันนี่ โอ้
ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในทัศนคติแย่ๆแบบนี้ ฉันจะส่งคลิปที่คุณตีเด็กๆเนี่ยลงในโซเชียลให้เขาประณามคุณ แล้วก็ส่งให้ตำรวจด้วย
เอ้ยอะไรอ่ะคุณอะไรคลิปตำรวจคุณอย่าเลยนะเออต่อไปฉันไม่ตีลูกฉันก็ได้
ไม่ใช่แค่ไม่ตีค่ะ แต่คุณเนี่ยต้องหางานสุจริตทำไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆแล้วส่วนเด็กๆถ้าเลิกงานแล้วอ่ะก็หางานเสริมทำมาทำที่บ้านพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จ้างเอง
ขอบคุณค่ะพี่
แม่ แม่เชื่อที่พี่เขาบอกเถอะนะคะ
เออ เดี๋ยวแม่จะพยายามหางานทำก็ได้
ดีค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะจับตาดูคุณ ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมเลวๆแบบเนี้ยคุณได้เข้าคุกจริงๆแน่
จ้ะจ้ะ